สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง Thanet oxegen นะครับ ก็ห่างหายกันไปประมาณสักพักนะครับ ก็ติดเรื่องภารกิจเรื่องปีใหม่ครับ แล้วตอนนี้ก็มาดูนานะครับนะครับ <laughs> ก็เหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรมากครับกับช่องนี้คือเกี่ยวกับเนื้อหาสาระเกี่ยวกับการทำนาปังขั้นพื้นฐานนะครับ ให้เรียกว่าขั้นพื้นฐานดีฝ่า ตอนนี้ก็วิวนี้วิดีโอนี้อยู่ในช่วงเดือนมกราคมนะครับ วันนี้ตรงวันที่วันที่หกนะครับหกมกรานะครับ ก็คือผมก็อยากจะบอกว่าอย่างเราเนี่ยหนนี้เราเนี่ยปีนี้น้ำมันท่วมที่อยุธยาเสนานะครับ ปีนี้ผมลงข้าวพันเบอร์ห้ากับพันเบอร์ยี่สิบนะครับทั้งทั้งหมดเลยนะครับ ก็ได้อานิสงส์มาจากน้ำท่วมเนี่ยมันทำให้นำพาและธาตุมา วันนี้สิ่งที่จะมานำเสนอคือหนึ่งเรื่องการใส่ปุ๋ยนะครับ อยากให้เพื่อนๆดูครับ อันนี้คือก่อนแปลงนี้คือผมยังไม่ใส่นะครับ ส่วนแปลงนี้เราใส่ไปแล้วนะครับ คือสิ่งที่ให้เพื่อนๆเห็นเลย ปีนี้รุ่นนี้กระแสที่ยังเป็นเรื่องถกเถียงกันว่าผลแรกช่วงอายุข้าวแปลงนี้ผมอายุได้ประมาณยี่สิบวัน แปลงนี้อายุได้ประมาณยี่สิบหกวัน คือเราจะใส่ปุ๋ยประเภทไหนนะครับ ผมตอบเลยว่า ดินทางอยุธยาเสนาเป็นดินเหนียวนะครับ เป็นดินเหนียวดินดำดินร่วนนะครับ ไม่ใช่ดินเหนียวดินดินเป็นดินสายขี้เป็ดนะครับ คือผมจะใส่สูตรยูเรียนะครับ สี่หกขีดศูนย์ขีดศูนย์นะครับ หน้าตานะครับสามไร่ต่อหนึ่งลูกนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าแปลงนี้ ใส่แล้วเป็นยังไง ส่วนแปลงนี้เราใส่ปุ๋ยสูตรนะครับ สูตรสูตรพวกสูตรอ่ายี่ห้าเจ็ดเจ็ดนะครับ เราจะดูเทียบกันว่าราคาเนี่ยกับฟาร์มเจริญเติบโตเนี่ยระหว่างสองแปลงนี้ที่จะใส่ สี่หกขีดศูนย์ขีดศูนย์ กับอันนี้ที่ใส่ไปแล้วคือยี่ห้าเจ็ดเจ็ดอะไรมันจะแตกต่างกัน สิ่งที่แตกต่างเลยเห็นเลยราคาปุ๋ยนะครับ ราคาปุ๋ยยูเรียลูกละแปดร้อยห้าสิบนะครับ อันนี้ลูกพันฝานะครับ คือที่ผมอยากมาลองเนี่ยคือผมอะสไตล์ผมใส่แต่ยูเรียอยู่แล้ว แต่อยากจะทดลองด้วยตัวเองอยากให้เห็นแปลงนี้ว่าเราใส่สูตรที่เป็นสูตรที่ว่ามี เอ็น พี เค เนี่ยมันจะได้อะไรขึ้นมาบ้างนะครับ ก็อยากจะลองอ่าสมการนี้ดูนะครับ แล้วถ้าได้ผลยังไงก็จะมาลงในกลุ่มให้ดูนะครับ ฤดูกาลนี้ฝากเพื่อนๆนะครับ ดูข้าวให้ดีให้ดีนะครับ ราคาข้าวกระแสมามาแรงอยู่นะครับ ผมตอนนี้นะครับ กระแสข้าววันนี้ที่อยุธยาเสนาเกี่ยวกัน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย แล้วนะครับผลนี้เราจะเกี่ยวประมาณเดือนต้นเดือนเมษาประมาณที่เจ็ดถึงสิบเมษายนนะครับ พอข้าวสวยยามเย็นๆเย็นๆก็ออกมาดูนากันบ่อยนะครับ ดูให้ดีครับ ปั้นให้สวยๆครับ มีกลยุทธ์อะไรก็งัดออกมาให้หมดนะครับนู่นครับวันนี้มากับแม่ครับแม่นั่งอยู่นู่นครับแม่อายุแปดสิบฝ่าแล้วแม่ไม่ไหวนะครับ เดินไม่ค่อยไหว แต่ก็อยากมาดูนานะครับ พอนาเตียนๆนะครับเห็นไหมครับพอนาเตียนเราก็เดินสบายนะครับ เห็นไหมครับ เราเดินกันแบบสบายๆปีนี้ผมลงทุนเยอะครับ ลงทุนปรับนาดันนา ไถนาตากดินก่อนหว่านปุ๋ยอินทรีย์ ผมทำเป็นรูปธรรมให้มันทีละเฟสทีละเฟสขึ้นมาครับ เพื่อว่าผมว่ามันมีข้อดีในระยะยาวนะครับ เราฉีกสมการเก่าๆไปหลายหลายเรื่องนะครับ ก็ฝากติดตามไว้นะครับ มีอะไรก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ได้รับชมและรับฟังกันนะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์กันมาใต้คลิปวิดีโอได้นะครับ วันนี้ก็เป็นเนื้อหาของเรื่องการใส่ปุ๋ยนะครับว่าผมจะใส่สูตรอะไรคำตอบของผมคือใส่สูตร สี่หกจุดศูนย์ศูนย์ ในอายุข้าวไม่เกิน ยี่สิบห้า วันนะครับ แล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวมาติดตามผลงานกันในคลิปต่อๆไปนะครับ จะอัปเดตให้ทราบกันต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ